คุณนอนแล้วเหรอคะ
นอนเต็มที่ครับผมไม่เคยอดนอนผมนอนสองทุ่มทุกวัน
นอน วิตายแล้วดูแลสุขภาพนอนสองทุ่ม
ครับ
แล้วตื่นล่ะ
สองทุ่มครึ่ง คุณพ่อคุณแม่บอกว่าให้นอนน้อยๆทำงานเยอะๆครับ
อ๋อ เหรอ
ครับ ผมอาการไม่ค่อยดีครับ
อาการอ้าวไอไหมไอไหม
ไอครับ
ไอเป็นไงไอหืดเป็นไง
ไอหืดไอหอบไอแห้งครับ
ไอจนลาก
ไอจนรากแดงรากเขียวไอจนเสียวหน้าอก
ไอจนเสียว ไอจะเป็นวัณโรค
ไอจนตกบันไดไอกระดอกกระแดกดนกระดกกระดนโดกกระเด้งลงไปในกระด้งกระดุกกระดิกไม่ได้ไอจนลูกกระเดือกกระเด็นไปโดนกระดานกระดาษแดดิ้นไอไม่จบไม่สิ้นไอจนเสียเส้นเดินท้องตึงจะลุกจะนั่งทรมานกายจดช้าๆหน่อยครับผมพูดไม่ทัน แล้วช่วงหลังเนี่ยผมก็เจ็บหน้าอก มันเหมือน
เป็นไงแบบหน้ามืดไหม
ใช่มันหน้ามืดตามัวครับต
ตามัว ตัวล่ะ
ตัวร้อน
กินไม่ได้
นอนไม่หลับ
กระสับกระสับ
ตับพิการ
อาหารไม่ย่อย
ครับลิ้น
ลิ้นก่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดมีตดมีกรดในกระเพาะ
ครับ
กระดูกก็เปราะฟันก็ปวดมีประหลวดในลำไส้เวลาหายใจนี่เหม็นเหม็น
ใช่
เช้าเย็นวิงเวียนอาเจียนจะเป็นประจำไม่หนำซ้ำมีแผลที่ระแคเต็มศีรษะถ่ายอุจจาระไม่ยอมออกตามข้อศอกข้อศอกตกสะเก็ดและตกไข่ดันบวมเป่งครับคุณหมอ
โอเคงั้นเดี๋ยวรอพบคุณหมอในห้องตรวจเลย